ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้มา หาเห็ดครับเพื่อนๆเดินป่าหาเห็ด ดี เช้านี้ เจอกล้วยไม้ป่าครับผม เอื้องดอกมะขาม เก็บมาฝากเพื่อนๆครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ เดินไปดูใกล้ๆกันครับ เอื้องดอกมะขาม สวยมากเลยครับ ธรรมชาติครับผม เราเป็นผู้อยู่อาศัยแบ่งปันความสุข ดอกไม้ดอกกล้วยไม้ ป่า มาให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ นี่เลย อยู่ในป่าเลยครับเพื่อนๆฮะ สวยงามมากเลยครับเช้าเลย ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วไว้ อันนี้มากลับมาถ่ายใหม่ครับยามเช้า นี่ฮะ สวยมากเลยครับ เกาะกับต้นตะแบกครับผม นี่ฮะ สวยมากเลยครับ ครับขอบคุณครับ นี่ฮะ ธรรมชาติ เป็นผู้สร้าง มนุษย์เป็นผู้อยู่อาศัย เราเกิดเป็นคนไทย จงช่วยกัน บำรุงและรักษาครับนี่ฮะ จากเป็นตอนเช้าเวลาเช้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชม